ถ้าประชาชนมีที่อยู่อาศัยดีๆ ใกล้ที่ทำงาน ประหยัดเวลา สามารถใช้เวลากับครอบครัว เป็นการชาร์จพลังของคนเหล่านั้นได้ ก็จะทำให้เขามีศักยภาพมากขึ้นในการทำงาน มีแรงผลักดันมากขึ้นในการทำงาน อันนี้คือพื้นฐานปัจจัยสี่ที่ก็อยากให้ พี่น้องคนไทยทุกๆคน มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทยของรัฐบาลนะครับที่ต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยนะครับแล้วก็ให้ประชาชนคนไทยนะครับเข้าถึงบ้านที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนะครับ โดยโครงการนี้นะครับก็นำที่ดินของรัฐนะครับใช้ประโยชน์ได้แบบอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับนำมาสร้างมูลค่าแล้วก็มาทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับผมโดยเบื้องต้นในโครงการนำร่องนะครับทำในพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับโดยขณะนี้ก็ทำในสี่จุดหลักๆนะครับเดี๋ยวโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมดูกันเลยครับผม สำหรับโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับก็ดำเนินการโดยบริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัดนะฮะก็เป็นบริษัทลูกของการรถไฟโดยดำเนินการนำร่องในสี่พื้นที่นะครับประกอบด้วยพื้นที่หลักๆเลยคือพื้นที่บางซื่อกมสิบเอ็ดบริเวณเขตจตุจักรซอยวิภาวดีรังสิตสิบเอ็ดนะฮะติดกับถนนกำแพงเพชรห่างจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเพียง สองจุดห้า กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลลาดพร้าว ห้าร้อย เมตรครับบนเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบแปด ไร่จุดที่สองนะครับพื้นที่ธนบุรีใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราชห่างจากรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีส้มประมาณ แปดร้อย เมตรมีขนาดพื้นที่ดินประมาณ ยี่สิบสาม ไร่แต่พื้นที่ดังกล่าวขณะนี้ก็ยังมีบ้านพักของพนักงานรถไฟอยู่นะคะก็จึงต้องดำเนินการศึกษาเพิ่มเติมก่อนส่วนจุดที่สามคือเชียงรากจังหวัดปทุมธานีครับใกล้ถนนเลียบคลองเปรมประชากรห่างจากสถานีรถไฟเชียงรากประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตรห่างจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ สี่จุดสี่ กิโลเมตรโดยพื้นที่ดังกล่าวก็สร้างบนพื้นที่ สิบแปด ไร่พื้นที่ที่สี่จังหวัดเชียงใหม่ติดกับสถานีรถไฟเชียงใหม่สำหรับไทม์ไลน์ของโครงการบ้านเพื่อคนไทยนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นหลังจากนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็จะเริ่มกระบวนการสร้างคาดว่าจุดแรกก็จะเป็นที่บางซื่อในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วก็จะให้ประชาชนเริ่มเข้าอยู่ได้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับโดยนายสุรพงษ์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะครับก็มีการเปิดเผยว่าโครงการนำร่องนี้มีพื้นที่เกือบ ห้าพัน ยูนิตในสี่แปลงนำร่องครับกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็หากได้รับความสนใจดีก็จะมีการเปิดขยายเพิ่มนะครับโดยตอนนี้ยังมีที่ของการรถไฟที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไร่ทั่วประเทศโดยเป็นบ้านโครงการดังกล่าวนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับคือคอนโดมิเนียมขนาดห้องพักขนาด สามสิบถึงห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับในพื้นที่กรุงเทพนะครับแล้วก็โครงการบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นขนาดห้าสิบตารางเมตรที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับคุณสมบัติของบ้านนะครับผู้ซื้อเบื้องต้นก็จะต้องเป็นสัญชาติไทยนะฮะแล้วก็ไม่เคยมีกรรมสิทธิ์บ้านมาก่อนหรือเรียกได้ง่ายว่าเป็นบ้านหลังแรกนะครับแล้วก็ต้องไม่มีประวัติติดค้างในเครดิตบูโรแล้วก็รายได้ณวันลงทะเบียนต้องไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับครับอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดเบื้องต้นนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นภาพรวมของโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับแล้วก็ถ้าอย่างไรประชาชนสนใจนะครับอยากจะเข้าไปสอบถามหรือจองครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับบ้านเพื่อคนไทยได้เลยครับผม